สวัสดีค่ะ ปอปอนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อกี้ก่อนปอออกเกม คือปอออกเกมเพราะว่าปอต้องเปิดเสียงนะคะ ก็คือมี จี เอ็ม เข้ามาประกาศนะคะ ว่าตกปลาไวขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองกันละกันเนาะ ตอนนี้ปอก็ มีเหยื่ออยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวขอ จัดสรรพื้นที่ก่อนละกันเนาะ คือต้องบอกว่ากิจกรรมนี้นะคะ ปอไปตกปลามาได้แป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่เกมจะปิด นอกนั้นก็คือยืนบอดอยู่ เพราะว่า <coughs> ตั้งใจจะเก็บซอสให้ครบ สี่ร้อย ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองเทสตกปลากันดู เฮ้ย ปอว่าปอจะบันทึกตำแหน่งตกปลานี่หว่า ปอลืมอะ กิจกรรมนี้นะคะ ไม่ว่าจะบอทหรือตกปลาก็เป็นแนวทางสำหรับคนขี้เกียจนั่นเอง เดี๋ยวเรา พิวดีนะปอยังมีเอ็มอยู่ ไม่ตัดสินใจขายไปจนหมดนะคะ ไหนดูซิ เพราะว่าถ้าเกิดเกิดเป็นครั้งที่แล้วเนี่ย ความเร็วในการตกปลาคือจะเทียบเท่ากับการตกด้วยเหยื่อธรรมดาถูกไหม แต่ว่าอันนี้เห็นว่า เอ่อ ห้าร้อยเหยื่อนะคะ ใช้ประมาณ สามสิบ นาที อันนี้ จี เอ็ม เขาเป็นคนบอกนะ ไม่ใช่ปอเห็นเมื่อกี้แวบๆ ก่อนออกเกมไป ปอจะทำอะไรออก ปอจะตกปลา โอเค ไหนดูสิ เดี๋ยวปอเซฟจุดตกปลาก่อน ผิดเหยื่อปะวะ ปอทำอะไรผิดปะวะ ทำไมรู้สึกว่าไม่เห็นมันเร็วเลย ใช่ไหมอ่ะ ผิดเหยื่อปะวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวกดผิด เกลียดคำว่าที่ที่ต้องมีน้ำจัง อืม หรือว่าเร็วกว่าจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะเท่ากับ เอ่อ เบ็ด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เหยื่อธรรมดาใช่ไหม เหยื่อแบบเหยื่อปกติ อุ้ย อุ้ย อ้าวว่า อ๋อ ทำไมคือต้องให้แบบสตาร์ทก่อนนี้หรอ แล้วถึงจะไว อ้าวว่า เอ้ย แบบนี้โอเคดูดิ ขึ้นรัวๆเลย อ๋อ คือต้องแบบตกช้าไปรอบนึงก่อนนะคะ แล้วก็มันถึงจะแบบว่าแบบ high speed กว่านี้ คือ high speed เพิ่มขึ้น เออ แบบนี้โอเค เอาว่ะ ทูน่ารัวๆ โอ้โห ฟังเสียงนะคะ เพราะว่าเหมือนคนกำลังจมน้ำ เพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่ยังบอดไม่ไหวก็ผันตัวมาตกปลาก่อนได้นะคะ นี่ว่ากระจายจะมีแต่ทูน่าจริงๆเหรอเนี่ย เดี๋ยวปอลองแบบขยับออกมานะคะ โอเคค่ะ เหยื่อตัวแรกนะคะ มันจะเป็นการแบบให้สุดหลอดก่อนประหนึ่งว่า เอ่อ ฉันจะใช้เหยื่อนี้ตกจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือการตกครั้งต่อไปนะคะ มันจะเป็นถึงเป็นการตกที่ไวขึ้น อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวรอ รอดูให้มันมิดหลอด อืม คือตกครั้งแรกมันล็อกไว้ที่ Water of Life ปะวะ <laughs> ได้สังเกตป่ะ ตอนแรกที่ปอตกได้ก็ได้ Water of Life มาเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะกลายเป็นปลาทูน่า ไหนลองอีกทีดิ อ๋อ ไม่ใช่ คิดไปเองนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่างน้อยก็เป็นการตกปลาได้ไวขึ้นสำหรับใครที่มีเป้าหมายที่ฉลาม หนึ่งพัน ก็คิดว่าคงไม่ยากแล้ว แต่ว่าก็ ต้องใช้ในส่วนของเงิน M ใช่ปะ เป็นตัวซื้อเหยื่อแล้วก็ เออว่ะมันมีเหยื่อสองแบบนี่ใช่ปะ ไหนขอดูซิ อุ๊ย ยางมัดผมขาด ดูก่อนนะ อืม มันมีเหยื่อสองแบบ งั้นเดี๋ยวปอลองซื้อเหยื่อแบบนี้ไปดูแล้วกัน สิบอันพอนะคะ ว่าแบบว่ามันจะตกแบบ Hi-Speed เหมือนกัน เหมือนกันไหม ใสละสู โอ้ คลังอย่างรกเลย ได้ Thanksgiving Shark ขึ้นเป็นสองเท่า หลอกกูปะเนี่ย รอดู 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 เฮ้ย เหมือนว่าเหยื่อปกติจะไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นเหยื่อแบบ แบบนี้เท่านั้นนะคะ Turkey Bypass ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอันเนี้ยที่ใช้ไก่งวงแรกก็คือจะเป็นการตกปกติด้วยความเร็วปกติ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น เอ่อ เหยื่อที่ซื้อด้วยเงิน เอ็ม เท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นการตกแบบ High Speed เฮ้ย เมาส์มาเป็นอะไรวะ คลิกไม่ค่อยติด โอเค สำหรับใครที่ อ่า มองหาฉลามอยู่ก็เรียกได้ว่าน่าจะตอบโจทย์อยู่นะคะ พอสมควร แล้วก็เห็น จี เอ็ม นะคะ บอกว่า ห้าร้อย เหยื่อนะคะ อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็คำนวณการใช้เวลากันดูแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ปลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ